เลิกซื้อ สิบ สิ่งนี้เข้าบ้านนะครับ เบาหวานลงทันทีนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นักเรียนใน VIP Club ของผมเนี่ยนำไปใช้ แล้วก็ได้ผลอย่างข้างบนเนี่ยครับ น้ำตาลคงที่ชีวิตดีแน่นอนนะครับ แล้วก็น้ำหนักลดหุ่นดีกันไปเยอะแยะเป็นพันๆคนอยู่แล้ว ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ หนึ่งคืออาหารชุบแป้งทอด เพราะว่าอาหารชุบแป้งทอดเนี่ยไขมันนะครับ บวกความร้อนบวกแป้งแบบนี้ระบบเผาผลาญพังนะครับ แล้วก็ทำให้ค่าน้ำตาลเนี่ยสวิงไปมา อันดับที่สอง น้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลสูงมากๆนะครับ น้ำตาลสูงมากๆ อันดับที่สามนะครับ ขนมทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นขนมที่ใส่แบบที่ดีต่อสุขภาพยังไงก็ตามอ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีน้ำตาลหรือมีสารทดแทนความหวาน แล้วมันก็กระตุ้นอินซูลิน อยากหายเบาหวานมันก็ต้องงดอ่ะ แต่ถ้าคนปกติอาจจะทานได้นิดหน่อยนะครับ อันดับที่สี่ อาหารสำเร็จรูป โดยเฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะ ผงชูรสเนี่ยตัวกระตุ้นอินซูลินเลย เบาหวานเจี๊ยะแน่นอนนะครับ อันดับที่ห้า นมเปรี้ยวนะครับ เขาเขียนแต่ข้อดีอ่ะ ท่านลองไปดูน้ำตาลนะครับ ขวดเล็กๆขวดนึงเนี่ย สิบถึงสิบห้า กรัมนะ โอเคครับ ข้อหกนะครับ พวกน้ำหวานน้ำปั่นมิลค์เชคต่างๆนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ พวกแฟรปูชิโน่นะฮะ แก้วหนึ่งเนี่ย หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับ ยิ่งท่านเติมสารพัดสารเข้าไปอะเละเทะไปหมดนะครับ อันดับที่เจ็ดครับ ขายดีมากแล้วก็ชอบทานกันมาก แล้วก็มีประโยชน์มาก เขาว่าอย่างนั้น นั่นก็คือโปรตีนเสริมผงชงลดน้ำหนักทั้งหลายอ่ะ บางคนบอก เอ้ย โปรตีนไม่พอต้องไปกินโปรตีนทำให้นู่นนี่ดี โปรตีนไม่พอน่ะถูกต้อง แต่โปรตีนที่ต้องกินน่ะ โปรตีนธรรมชาติ หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ บางคนบอก เอ้ย งั้นโปรตีนแบบ plant-based ได้ไหม เป็นแบบผงๆ มันต้องดีกว่าแบบอย่างอื่น เอางี้นะครับ ถ้าทานจากธรรมชาติได้อะมันก็ดีกว่าที่จะต้องไปทานอาหารที่มันเป็นเคมีปะนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะ ชีวิตใครชีวิตมันนะ อันดับที่แปด เนื้อสัตว์แปรรูป แฮม ไส้กรอก เบคอน นะครับ พวกนี้นะครับมีสารต่างๆที่มันใส่อยู่เยอะพอสมควรเลย เนื้อสัตว์ที่ไม่แปรรูปอะทานได้ทานดีนะครับ ติดมันบ้างก็ได้ไม่เป็นไร แต่เนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยมันคนละเรื่องคนละประเด็นกัน เวลาเราบอกว่าเสี่ยงมะเร็งจากการกินเนื้อสัตว์เนี่ยก็คือเนื้อสัตว์แปรรูปครับ เนื้อสัตว์จากธรรมชาติอะยิ่งกินท่านยิ่งแข็งแรง โดยเฉพาะนะครับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่มีติดมันบ้างเล็กน้อยนะครับ กระตุ้นอินซูลินต่ำกว่า และไข่รวมไข่แดงเนี่ยโคตรดีนะครับ อันดับที่เก้า เบเกอรี่ต่างๆ ครัวซองนะครับ ขนมเค้ก โดนัทนี่ตัวจี๊ดเลย ถามว่าดีไหม มันไม่ดีอยู่แล้ว แต่ถามว่าอร่อยไหม มันอร่อย แต่ว่านานๆทานทีโอเค แต่ถ้าเป็นเบาหวานอาจจะงดอย่างน้อย สาม เดือนนะครับ ทำ ไอ เอฟ ร่วมด้วย ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็ทาน low carb high fat ทาน healthy keto แบบนี้เบาหวานเนี่ยหยุดยาได้นะ และอันดับที่สิบครับ ไอศครีมครับ อร่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมน้ำตาลต่ำไอศครีมนู่นนี่ไอศครีมที่เขาบอกว่ามันดีต่อสุขภาพอะนะครับ ถามว่านานๆทานทีโอเคไม่เป็นไรนะครับ แต่ทานบ่อยๆ ไม่ดีแน่นอนนะครับ อยากหายเบาหวานก็เลิกซื้อ สิบ สิ่งนี้เข้าบ้านนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะไปลุย VIP กับท่านอย่าลืมแอดไปที่ Line at Doctor Top Store นะครับ หรือท่านที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก่อนที่จะแบบเฮ้ยตัดสินใจไปเรียนคลาสใหญ่นะครับ ซึ่งคอร์สเล็กๆ น้อยๆเนี่ยก็มีขายอยู่ใน TikTok อยู่แล้วนะครับ ท่านก็ลองกดดูนะครับ ตอนนี้มีคูปองลด สามร้อย บาทอยู่นะฮะ เหลือไม่กี่ใบแล้วก็ลองกดดู ก็เก็บคูปองเอาไว้แล้วก็รีบซื้อก่อนที่มันจะหมดอายุแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปลุยกัน